มาค่ะ วันนี้พรีวิวนะคะสำหรับเกมแดงเดือดค่ะสี่ทุ่มครึ่งนะคะ liverpool เล่นในบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือน manchesterunited เกมนี้มันมีความสำคัญมากกว่า สาม แต้ม มันจะกลายเป็น turning point กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ โดยเฉพาะทางฝั่ง liverpool เองเนี่ยเพิ่งแพ้ สาม นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในยุคของอาร์เนอร์มันก็มีความกังวลสถานการณ์จากแฟนบอลรวมถึงผู้สันทัดกรณี แต่เขาบอกว่าปัญหาจริงๆเนี่ยอันนี้ยุ้ยมาดูจาก Sky Sports เขาบอกว่ามันไม่ใช่ระบบพังทีมแตกหรือว่าขาดคุณภาพเหมือนที่สื่อบางเจ้าพยายามเขียน เขาบอกว่าปัญหาของมันก็คือรายละเอียดฟุตบอล ความประมาทเล็กน้อยในจังหวะรับ เสียบอลกลางสนามมากเกินไป และจังหวะสุดท้ายที่ไม่คมเหมือนช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลผลงานไม่ได้เลวร้ายค่ะ รายละเอียดเกมยังดูดีอยู่เพียงแต่ว่าผลการแข่งขันมันยังไม่ไปด้วยกัน ซึ่ง liverpool เนี่ยแพ้มา สาม เกมติดต่อกันนะคะ ทั้งการแพ้กับคริสตัลพาเลสไปแพ้กับกาลาตาซารายในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงการแพ้ให้กับเชลซีก่อนที่จะเบรกฟีฟ่าเดย์ไป ส่วน manchesterunited พวกเขาเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้ก่อนที่จะเบรกปฏิทินฟีฟ่าเดย์แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดมา หนึ่ง ประตูต่อ สาม และที่สำคัญค่ะตั้งแต่รูเบนอโมริมมาคุม manchesterunited ยังไม่สามารถพาทีมชนะได้ สอง เกมติดต่อกันเลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย Sky Sports เขาก็วิเคราะห์ชัดเจนนะคะว่า manchesterunited เนี่ยยังดูมีปัญหาเรื่องสมาธิในพื้นที่อันตราย แล้วก็การป้องกันในจังหวะสวนกลับ ยังเป็นจุดที่ทำให้ manchesterunited ยังเสียประตูอย่างต่อเนื่อง ส่วน บี บี ซี เองเนี่ยเขาก็บอกว่าแมนยูยังขาดโครงสร้างเกมเยือนที่น่าเชื่อถือ เพราะว่าการเล่นเกมเยือนโดยเฉพาะในยุคของอโมริมมันไม่ดีเลย และมันกลายเป็นหนึ่งในเหตุผลสถิติระหว่างทั้งสองทีมในแอนฟิลด์เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันมันนานเกือบ สิบ ปี ไม่ว่ากุนซือคนไหนจะคุมทีมก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเวลามาเยือน liverpool ที่แอนฟิลด์ได้ ซึ่งออปต้าเนี่ยเขาระบุไว้นะคะว่า liverpool เองไม่แพ้ manchesterunited ในแอนฟิลด์ตลอด เก้า นัดหลังสุดใน premierleague และแอนฟิลด์คือสนามที่ manchesterunited ยิงน้อยที่สุดในสนามหนึ่งเลยนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ส่วน liverpool ยิง manchesterunited รวมไปทั้งหมด สิบห้า ประตูในบ้านจาก ห้า นัดหลังสุดก็จริงๆ เจ็ด ลูกก็น่าจะมาจากลูก เจ็ดศูนย์ ที่เราจำกันได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าซีซั่นนั้นจะเป็นหนึ่งในซีซั่นที่ liverpool เล่นไม่ดีเลยภายใต้ยุคของเจอร์เกนคล็อปและแน่นอนยังคงเน้นย้ำเรื่องโมฮัมเหม็ดซาลาห์ สิบเก้า ประตูกับแอสซิสต์ในการเจอกับ manchesterunited มากที่สุดในประวัติศาสตร์ premierleague เมื่อเจอทีมเดียว และถ้าเกิดว่ากันด้วยเรื่องในบ้าน liverpool ก็ยังคงแข็งแกร่งในการเล่นในแอนฟิลด์ชนะ ห้า นัดล่าสุดในบ้านรวมทุกรายการ ทีนี้มาอัปเดตเรื่องสถานการณ์ตัวผู้เล่นของ liverpool กันหน่อยนะคะ ถ้าเกิดดูจาก Inside Training เมื่อคืนนี้รวมถึงการที่อาร์เนอร์แถลงข่าวก่อนเกมเอาไว้นะคะ เขาก็บอกเลยว่าอย่างกราฟเนี่ยสามารถที่จะกลับมาลงเล่นได้ ซึ่งถ้าเกิดดูจาก Inside Training แล้วก็เล่นได้จริงๆ อีกตำแหน่งหนึ่งที่หลายคนกังวลก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอิบราฮิมาโกนาเต้เมื่อวานลงเล่นได้ ถ้าเขาเขาสามารถลงซ้อมได้ยุ้ยว่าน่าจะฟิตพอในการลงเล่นเลย นั่นหมายความว่า ก็จะเหลือแค่ผู้เล่นที่เจ็บยาวๆเนาะอย่างโจวานนี่เลโอนีแล้วก็อลิสซงเบเกอร์ผู้เล่นที่ไปทีมชาติมาเนาะอย่างมอเมซาล่าฟอเรนเวียสอเล็กซานเดอร์อิซักนะคะแล้วก็ในรายอื่นก็ดูแล้วเหมือนจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ไม่น่าสนใจคือสื่อเสียงแตกมากที่สุดครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามถึงผู้เล่นใน สี่ ตำแหน่งด้วยกันตำแหน่งแรกแบ็คขวาค่ะจะเป็นใครระหว่างเชอร์มี่ฟริมปงคอนอร์แบรดลีย์หรือโดมินิกโซโบสไลค่ะเดเลติกย้ำชัดว่านี่คือตำแหน่งที่ยังไม่ลงตัวที่สุดสำหรับ liverpool ในเวลานี้เชอร์มี่ฟริมปงเกมรุกยอดเยี่ยมเติมเร็วกดดันคู่แข่งได้เป็นอย่างดีแต่ไปเปิดพื้นที่หลังบ้านตัวเองส่วนคอนอร์แบรดลีย์ดูเหมือนว่าปีนี้อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่อย่างไรถ้าว่าด้วยความสมดุลแบรดลีย์ดูสมดุลที่สุดวางตำแหน่งดีเล่นตามวินัยถ้าเกิดเกมใหญ่ส่วนใหญ่แบรดลีย์มักไม่ค่อยพลาดเพียงแต่ว่าอาจจะดูไม่เสถียรหรือว่าอาจจะดูไม่ดีอย่างที่เคยเป็นอย่างที่เราเห็นกันในซีซั่นก่อนค่ะส่วนโดมินิกโซโบสไลน์เนี่ยค่าพลังงานสูงค่ะนี่คือตัวเลือกที่มาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วก็ทำได้ดีแต่แน่นอนนี่มันไม่ได้เป็นตำแหน่งธรรมชาติแล้วทำให้เราสูญเสียผู้เล่นกองกลางไดนาโมที่ดีที่สุดคนหนึ่งไปเลยมันกลายเป็นเหมือนว่าเป็นการเสียโควต้ามากกว่าแต่ส่วนตัวยุ้ยซื้อคอนอร์แบรดลีย์นะคะคือส่วนตัวยุ้ยเชียร์แบรดลีย์แต่ก็แอบคิดเหมือนกันว่าอาร์เนอร์เนี่ยจะส่งโซโบไปยืนตำแหน่งฝั่งขวาไปยืนตำแหน่งแบ็คขวาอีกหรือเปล่าจุดที่สองค่ะแบ็คซ้ายค่ะจะส่งมิลอสเคอร์เคชหรือโรโบแอนดรูโรเบอร์สันค่ะคือเคอร์เคชเนี่ยความสดความเร็วได้แน่นอนเพิ่มพลังในเกมรุกริมเส้นฝั่งซ้ายได้เป็นอย่างดีแต่อย่างที่เราเห็นค่ะเขามักจะทะเลอร์ทะล่าได้ใบเหลืองง่ายนะคะแล้วนั่นทำให้หลายคนไม่ค่อยสบายใจโดยเฉพาะเป็นเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้ส่วนแอนดรูโรเบอร์สันค่ะประสบการณ์เกมใหญ่ๆเนี่ยมาได้เลยอ่านเกมได้เป็นอย่างดีแต่ความฟิตก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามเพราะฉะนั้นจะตัดสินใจเลือกใครจะเลือกอนาคตไหมหรือจะเลือกซื้อประสบการณ์ไปก่อนในเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้แต่ส่วนตัวยุ้ยเลือกโรโบค่ะทีเนี้ยเรื่องตำแหน่งแดนกลางน่าสนใจมากๆนะคะเขาบอกว่าแมก้ากับกราฟอะการันตีตำแหน่งตรงนี้แน่ๆละทีเนี้ยใครจะมายืน หนึ่ง โซโบไหมแต่โซโบก็ยังมีเครื่องหมายคำถามว่าอาจจะถูกดึงไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาหรือเปล่า สอง คือหลายคนบอกว่า drop เวียสก่อนไหมแล้วยังไงเนี่ยให้โซโบมาลงเล่นก่อนเพราะว่านี่คือ combination ในแดนกลางที่พาทีมคว้าแชมป์ premierleague ฤดูกาลที่แล้วและมีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสกายสปอร์ตเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากๆว่าแดนกลางนี่แหละจะเป็นตัวตัดสินคุณภาพเกมของ liverpool แต่ส่วนตัวยุ้ยนะคะซื้อสามกองกลางที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะอย่างกราฟแมกกาและโซโบส่วนกองหน้าค่ะอีซักหรือเอกิติเก้ค่ะเขาบอกว่าปัญหามันไม่ได้เป็นเรื่องของเกมแต่มันคือการตัดสินใจในระดับทีมใหญ่ค่ะโอเคอีซักเนี่ยเฉียบคมสง่างามแล้วก็ทำประตูได้ถึงแม้หลายคนยังไม่เห็นการเข้าทำที่ชัดเจนแต่สัญชาตญาณเพชฌฆาตของเขาเนี่ยดูแล้วเป็นสิ่งที่น่าสนใจส่วนอูโกเอกิติเก้เนี่ยนี่คืออีกหนึ่งคนที่อาร์เนอร์ค่อนข้างชอบเพราะเป็นผู้เล่นที่ทำงานเพื่อทีมได้อย่างดีเยี่ยมขยันกดดันแนวรับและมีความกล้าท้าชนกองหลังทุกคน The Telegraph เองบอกว่าการเลือกกองหน้าในเกมนี้ก็อาจจะเป็นการสะท้อนโครงสร้างในอนาคตของทีมอาร์เนอร์ทันทีคือจริงๆหลายคนอาจจะรู้สึกเนาะเพราะว่าอย่างในไลฟ์มีคนมาบอกยุ้ยว่าซื้อกองหน้าระดับร้อยล้านเนี่ยคุณยุ้ยซื้อมาถมที่เหรอแต่สำหรับยุ้ยเนี่ยยุ้ยมองว่าถ้าจะให้เลือกใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยยุ้ยก็ เลือกอูโกเอกิติเก้มาก่อนนะคะ แล้วค่อยส่งอีซักมาทำเกมในช่วงครึ่งหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นคาดการณ์ส่วนผู้เล่นตัวจริงจากยุ้ยค่ะ ผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ แบ็คขวายุ้ยขออนุญาตให้เป็นคอนอร์แบรดลีย์ แบ็คซ้ายแอนดรูโรเบิร์ตสันคู่เซนเตอร์ค่ะ จะเป็นพี่บิ๊กเวิร์ชกับโกนาเต้ กลางค่ะ ขอเลือก สาม combination ที่เราคุ้นเคยแล้วกันนะคะแม็กอลิสเตอร์กราเฟนแบชและโดมินิกโซโบสไลส่วนฝั่งซ้ายยังไงเนี่ย พี่เขาก็ต้องประจำการนะ ใครจะยังไงไม่รู้ แต่พี่จะอยู่ก็คือโคดี้กักโป ขวาโมเมซาร่าและหน้ายุยให้อูโกเอกิติเก้ก่อน หวังอย่างยิ่งว่า liverpool เองเนี่ย เราจะสามารถมีสมดุลในทีมได้มากกว่า รวมถึงคุณภาพผู้เล่นหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีในนามทีมชาติทั้งซาร่าทั้งกักโปก็จะกลับมาโดดเด่นในเกมนี้ โอเค ถ้าเกิดเราดูตามมาตรฐาน liverpool ดูเหมือนจะมีโอกาสที่สูงมากกว่า แต่ถามว่าเสมอมีสิทธิ์ไหมยุ้ยก็พูดเลยว่ามีสิทธิ์นี่ยุ้ยคุยกับแม่นานะคะ ไป birthday แม่มา แม่นี่นาตอนนี้อยู่ที่แอนฟิลด์นะคะ แม่ยังบอกเลยว่า แกฉันไปยังไม่เคยแพ้เลย แต่ฉันก็กลัวว่ามันจะเสมอเหมือนกัน คือเสมอมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าจังหวะสุดท้ายมันยังไม่เฉียบคมมากพอ แต่ถ้าการแพ้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นสำหรับยุ้ยก็คือการที่อาร์เนอร์อาจจะคิดเยอะมากไป หรือว่าผู้เล่น liverpool พลาดกันเอง เรื่องนี้ Sky Sports เองก็ใช้คำหนึ่งได้น่าสนใจในการพูดถึงเกมนี้จนยุ้ยต้องมายกตัวอย่างเขาบอกว่า นี่มันไม่ได้เป็นเกมวัดฟอร์ม แต่มันคือเกมที่วัดกระดูกฟุตบอลของ liverpool ค่ะ และคำถามเดียวคือ ตอนนี้ liverpool จะพร้อมยืนหยัดให้โลกได้เห็นแล้วหรือยังเขาว่ากันมาแบบนี้นะ แต่ยุ้ยคิดว่าไม่แพ้อะเรามันใจกลางแอนฟิลด์อยู่แล้ว ถูกปะเราจะไม่ให้ทีมแพ้ได้ยังไงเล่นในบ้านด้วย ถ้าเสมอยุ้ยให้ หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าชนะยุ้ยให้ liverpool ชนะ สองหนึ่ง เฉือนๆเท่านั้นค่ะคิดว่าจะไม่ได้เด็ดขาดอะไรมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า manchesterunited เองเขาก็ถือว่ามีสมดุลหลายอย่างแล้วก็ปรับหลายอย่างที่ดูดีมากว่าในซีซั่นก่อนๆด้วยเหมือนกัน ถ้าไม่ได้มีอุบัติเหตุฟุตบอลยุ้ยว่าสกอร์ก็คงไม่ได้หนีห่างจากนี้นะ ทุกคนล่ะคะ คิดยังไงบ้างกับแดงเดือด อยากเห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะคะ ส่งมาคุยกันวันนี้เราเตะสี่ทุ่มครึ่งนะคะ